สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี พี เอส นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเอ่อแจกเพชรให้น้องๆนะครับสำหรับน้องที่ทำคลิปอะไรแหวนน้องๆทำคลิปกันเล่นๆครับแล้วผมก็ดูว่ามันน่ารักดีนะครับแล้วก็เลยจะหาที่ผมรู้สึกว่าผมชอบแล้วก็จะแจกเพชรให้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรแค่นั้นครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้องๆจะตัดมาแบบไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะไอเด็ก ไม่อันนี้เป็นคลิปแรกผมยังไม่ได้ดูเลยสักคลิป ผมยังไม่ได้ดูเลยสักคลิปเลยนะครับมันมีเสียงด้วยแต่ว่าทำไมภาพมันไม่ชัดเลยวะ ทำไมภาพไม่ชัดเลย
มันไม่ชัดอยู่แล้วมันไม่ชัดอยู่แล้ว
จริงเหรอภาพมันไม่ชัดเลยครับไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราไป <coughs> ดูคลิปแรกเลยดีกว่า
มันมีคลิปท่อตัดมาด้วยเอาปะ มีห้าคลิปนะเธอ
<laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะว่าเป็นใครตัดเอาเป็นว่านี่แหละอันแรกก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูอันที่สองกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็น ยังไงอันที่สองอันนี้นะครับผม มีเสียงด้วยเสียงแล้วแม่งโคตรดังขอขอโทษด้วยนะครับถ้าภาพมันไม่ชัดมันชัดได้แค่นี้จริงๆผมไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน อ๋อคลิปลงในเฟซมันเป็นงี้แหละ
มีแอบไปตรงจังหวัดนิดนึง
<laughs> เรียบร้อยอันที่สองแล้วก็ อันที่สามครับผม เอช ดี หรือยังโอเค เปิดเสียง
ถ้าพวกมึงไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้ว สนใจมาเป็นครอบครัวกูปะ
<laughs> ทำไมไม่มีอะ
มันเป็นงี้เหรอ
ไม่
ดูนี้ก่อนเลย
ถ้าพวกมึงไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้ว
อ๋ออันนี้
สนใจมาเป็นครอบครัวกูปะ ถ้าพวกมึงไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้ว สนใจมาเป็นครอบครัวกูปะ
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วก็ของไอโอมกูลืมส่งของไอโอมให้มึงหรือเปล่าวะใช่ใช่
Listen to me now.
เดี๋ยวกูส่งให้ โอ้เพลงมีประโยชน์
Listen to me now.
ไม่อันสุดท้ายเอ้ยทำไมเหมือนกันเลยวะ
เพลงคนละอันใช่ไหม
อืม
คนไม่ครบ
ห้าอัน
คนไม่ครบ
<laughs> เอาละ
Listen to me now. Listen to me now.
ผมรู้สึกว่าผมชอบอันนี้อะ ของไอ้อะไรนะไดฟุกุปะ
ถ้าพวกมึงไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงอะ
หืม
ไม่ได้ยินเสียง
พี่รู้สึกว่าพี่ชอบอันเนี้ยแต่ว่า ตอนจบมันแบบ
ถ้าพวกมึงไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้ว
<laughs> ตอนจบมันแปลกๆอ่ะ
แต่เราเราไม่ได้บอกตั้งแต่ทีแรกไงว่าเราจะประกวดใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่อันนี้ก็คือน้องๆทำให้เล่นๆครับก็อยากจะแจกเพชรเฉยๆแต่พี่รู้สึกว่า
เหมือนน้องๆ ใช่
ถ้าพวกมึงไม่รู้ว่าจะไปไหนแล้ว
นี่แหละ น่าชอบสุดละเพราะว่าอันอื่นมันก็ เหมือนกันอะ
เฮ้ย
นั่นแหละพี่ชอบอันนี้
สนใจมาเป็นครอบครัวกูปะ
เอาไปนี้แทน
มาดูมีอะไรดีครับผมอันนี้ นั่นแหละอันนี้แหละอันนี้ของใครอ่ะ
ของไดฟุกุใช่ที่แบบว่าพวกมึงถ้าเกิดว่าพวกมึงไม่
เออของไดฟุกุนั่นแหละ วันนี้แหละครับผมเดี๋ยวผมจะให้เพชรน้องคนนี้นะครับที่ทำคลิปนี้มาก็คือนั่นแหละ จะพูดว่าอะไรวะเขาไม่ได้พี่ไม่ผมไม่ได้บอกให้คนอื่นทำมาประกวดกันน้องๆทำให้เล่นๆผมก็อยากจะแจกเพชรเล่นๆเฉยๆ นะครับผมแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้แหละสวยที่สุดละ คลิปนี้คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ ก็มาแจกเพชรให้น้องๆเล่นๆเฉยๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุ่มสามคอมเมนต์นะครับอันนี้จะเป็นคอมเมนต์ของการรีวิวขั้น เราสุ่มมาที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับคอมเมนต์แรกจากน้องน้องนนท์ยี่สิบเก้าเพชรยังไม่มีอะไรคือยี่สิบเก้าเพชรยังไม่มี หมายถึงบัตรทั้งห้องเหรอ ลง เก็บจากห้องทั่วไปเอา
เขาขอทำเสียงได้เปล่า
<laughs> คนที่สองจากน้องปีโป้นะครับคอมเมนต์มาว่า
อาฮิอาฮิ
ไอ้ไอ้ คืออะไรวะอาฮิอาฮิแล้วก็คนสุดท้ายนะครับจากน้องกียูเขาเรียกว่าโม
คิโม
เอออีกแล้วนะ what the fuck